สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับ พ่อพรหมครับ พ่อพรหมชุมแพครับฉายาเพิ่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นมีเลขสูตรปลาตะเพียนนะครับท่านผู้ชม เป็นเลขสูตรปลาตะเพียน4หาง ครับ4หาง4ชุดก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเด็ดๆครับท่านผู้ชมเป็นเลข3ตัวงวดที่ผ่านมา583นี่เข้าตรงๆครับ เพิ่นคำนวณสูตรปลาตะเพียนนี่เข้ามาหลายงวด บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ ติดตามพ่อพรหมชุมแพ เป็นครั้งแรกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะสิมีเลขเด็ดๆตัวใดแน่เนาะครับเนาะบัดหา FC มักเลขสูตรคำนวณ อาจจะตรงกับความฝันก็ได้เนาะครับเนาะหรือว่าตรงกับตัวเลขที่เฮามักเฮาชื่นชอบครับ ไปรับชมเลขสูตรปลาตะเพียน กับคุณพ่อพรหมชุมแพกันเลยครับผม เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งสิสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ครับ สวัสดีครับพ่อคมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยครับได้ละบ่เนาะเลขเด็ดงวดนี่ครับวันที่1กันยายนนี่ครับ
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ
โอ้อันเป็นเลขหยังครับนี่
เลขสูตรคำนวณสามตัว
ครับ
สามตัวที่หาง
สามตัวสี่หางก็ถือว่าบ่หลายเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
อืมอันคุณพ่อคำนวณนี่เข้ามาจักงวดแล้วครับ
เขาไม่หลายงวดหรอกครับ
อืม เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ
ครับ
งวดล่าสุดว่าหันถูกบ่ครับเข้าบ่
เขาอยู่ครับ583
เข้าสามตัวบ่ครับ
ครับผม
อืมเข้าสามตัวเด้อครับท่านผู้ชมเนาะเอางวดนี้คำนวณแบบใดครับเว้าสู่ FC เพิ่นฟังหนะครับ
โอ้มีเป็นสูตรไอ้ปลาตะเพียน
สูตรปลาตะเพียน
คำนวณมาแล้วเลยได้ เอาตัวได้เลยเนาะ
เอาตัวไหนเลยครับผม
เอา628
628
670
670
659
659โอ้ย6ตัว
969
969ครับ
มีอยู่สี่ชุด
ครับสี่หางสี่ชุดเนาะ
เลขสามตัวมีสี่ชุด เลขสองตัวนี่
สองตัวล่างบ่ครับบัดนี้
สองตัวบนสองตัวบน
เอาสองตัวบนครับ
ครับ28
28
70
70
59
โอ้59ก็ตัดเลนเนาะครับคุณพ่อ
ครับ
อืมแล้วก็
69
69โอ้งามงามงาม
ครับมีสี่ชุด
เป็นตัวเลขที่งามคุณพ่อสวยงามเลย
ครับ
เลขล่างล่ะครับบัดนี้คุณพ่อ
เลขล่างนะเลขล่าง มี31
431
08
โอ้31 31กับ
08
08ครับ
84
84
85
85โอ้85นี่บ่ออกจักเทื่อเด้อนี่แต่ผมมักอยู่ <laughs> ผมนำมาตลอด
ครับครับ เลขล่าง
<laughs> ครับ
มีเท่านี้สี่ชุดคือกัน
ครับบาทนี้อันเอาเน้นๆครับคุณพ่อ
เน้นเหรอ
ครับผมคุณพ่อพรหมชุมแพเด้อครับเด้อนี่เด้อ
เน้น
ให้
เน้นเน้นก็มี70
70นี่วงกลมเลยเนาะครับเนาะ
เลขบนนะ
ครับผมบนครับ70
7069
70กับ69ครับผมสองหางเนาะ
ครับ
เลขสามตัวบาทนี่คุณพ่อ
3ตัว 670
โอ้670ครับผม แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนึกหางเดียวนี่ล่ะเนาะ
659
659ครับผมโอ
ค้รับครับ
โอ้ตัวงามงามงาม59นี่ก็งามเลขล่างคุณพ่อเอาหางเดียวโดดๆเลยครับ
ครับ เอาหางเดียวเหรอ
ครับผม
เลขล่าง31
เลขล่าง31
ถ้า6ถ้าเอาตัวเดียว
อืมครับเป็นสูตรปลาตะเพียนเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับครับครับ
โอ้ยขอบคุณคุณพ่อพรหมได้หลายครับพ่อพรหมอยู่
ครับ
พ่อพรหมอยู่ชุมแพบ่ครับนี่
ครับอยู่ชุมแพครับ
โอ้จังหวัดชุมแพเนาะ
อำเภอ
โอ้โอ้ <laughs> ขอโทษขออภัยเมาเอ็มกับประสาท <laughs> อัน
ชุมแพยังไม่เป็นจังหวัดเลยจังหวัดขอนแก่น
อำเภอชุมแพ ครับผม ครับผมอืมครับครับครับขอบคุณคุณพ่อได้หลายที่มีแนวทางดีๆมาแบ่งปัน
ครับ
FC เนาะครับเนาะทุกคนเนาะ
ครับครับ
ครับผมมาทาเลขมักของคุณพ่อเนาะคุณพ่อเนาะมาทามันเข้า
ครับ
ครับผมขอบคุณคุณพ่อได้หลายครับ
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะเลขของคุณพ่อกับบัวหลายหางครับสี่หางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลขล่างเลขบนเป็นสูตรปลาตะเพียนครับเข้ามาหลายงวดครับงวดวังหันน่ะที่ผ่านมา583 583นี่เข้าตรงๆครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทงกะได้โทรหาคุณพ่อแบบด่วนเอามาฝาก FC ครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิจดตัวเลขไว้ให้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพนี่เด้อครับตัวเลขของคุณพ่อพรหมชุมแพครับเป็นเลขสูตรปลาตะเพียนเข้ามาหลายตัวหลายงวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านมาก็583ตรงๆ3ตัวเนาะครับท่านผู้ชมคันถ้าชื่นชอบของตัวเลขของคุณพ่อก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งครับงวดวันที่1กันยายนพศ2565นี่ครับท่านผู้ชมเนาะตัดแยกออกมาให้2หางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ670นี่เน้นๆครับท่านผู้ชม670 59เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็628นี่เป็นตัวรองครับ969นี่ก็ตัวรองครับ แล้วก็เลขบน2ตัวก็ตัดกันเล่นเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะตัดกันเล่น28 70 59 69ครับแต่คุณพ่อมักเน้นๆนี่ก็คือ70กับ69ครับท่านผู้ชม เลขล่างหางเดียวหางเดียว3131ครับท่านผู้ชมเนาะเป็นตัวเลข31งวดวันที่1กันยายนพ.ศ. 2565ครับท่านผู้ชมเนาะติดตามมาฝาก FC เป็นครั้งแรกครับ แต่เป็นว่าก็ถือมาหลายงวดเนาะครับเนาะก็ลองฟังเบิ่งว่างวดนี้ สิเป็นแนวใดครับท่านผู้ชมเนาะคันถ้าเข้าก็จะติดตามมาฝาก FC เรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาทงก็สิขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้าให้มีโชคใหญ่ครับพ่อพรหมชุมแพครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมมาทงสิพาไปเบิ่งของดีครับ บ่าวแอมมาทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ